ม อะไรครับ
แคนาดา
แคนาดาถูกครับ
อเมริกา
ถูกต้องครับ
เม็กซิโก
ถูกต้องครับ
โคลัมเบีย
ถูกต้องครับ
บราซิล
ถูกต้องครับ
อาร์เจนตินา
ถูกต้องครับ
ชิลี
ถูกต้องครับ
อันนี้ รัสเซีย
ถูกต้องครับ
ไชน่า
ถูกต้องครับ
อินโดนีเซีย
ขอดูหน่อยว่าใช่ไหม ถูกต้องครับ
ออสเตรเลีย
ถูกต้องครับ
ฟิลิปปินส์
ไหนใช่ไหมขอดูหน่อย ถูกต้องครับ
เจแปน
ถูกต้องครับ
เซาท์เกาหลี
ถูกต้องครับ
นอร์ทเกาหลี
ถูกต้องครับ
คาซัคสถาน
ไหน
เนี่ยอันนี้
ถูกต้องครับ